เอาละครับ สวัสดีก็อยู่กับคุณ Channel วันนี้มีข่าวดีจะมาบอกครับ Pokemon Go เปิดให้เล่นในไทยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ไงครับ โพสต์เมื่อหกชั่วโมงที่แล้ว ขณะนี้ได้การ ขณะนี้ได้เปิดให้เข้าเล่นแล้วนะครับ นี่ไงครับ Pokemon Go สามารถโหลดได้ทั้ง Play Store และ App Store ได้ตรงนี้นะครับ นี่ เราไปดูใน Play Store กันนะครับ นี่ไงครับ เปิดเข้าไป กด กดผิด เปิดตำแหน่ง ตำแหน่งก็คือ จี พี เอส นะครับ นี่ครับ เล่นได้จริงครับ ผมก็จับไปแล้วครับ สองตัว คือตัวพวกนี้ครับ จับไปแล้วสองตัว อ่า ลองจับตัวนี้เลย แล้วก็แค่โยนโปเกบอลให้เข้าห่วงนะครับ อึ๊บ อันนี้ไม่ถึง อันนี้ล่ะ ไม่ถึง อ่า ถ้าเข้าห่วงแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ หรือเปล่าวะ นี่ไง ถ้าเข้าห่วงจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะทำการจับ แล้วก็ลุ้นนะ